สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่วันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะให้ดูนะคะเบบี้เกนกำลังแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะ ทุกคนกำลังอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย
ใช่เบบี้เกนก็สบายตัวทุกคนสบายตัวหมดเลย
สบายตัว อุ้ยจ้องหน้าจ้องหน้าเงียกายเป็นคนบ้าหรือเปล่าทำไมแต่งตัวแปลกๆอย่างนี้กาย กายจะทำอะไรกายจะทำอะไรนะ ฮะ ไหนยืนได้ดูดิ ยืนได้ดูดิ
แต่
เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่แต่งชุดอย่างนี้นอนเหรอ
ไม่รู้
ฮะ
เจอเจออะไรก็ใส่คนนี้หรือเปล่า
อ๋อวันนี้ตอนนี้นะยิ้มหวานเป็นแล้วนะ โอ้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 จุ๊บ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 กันใหญ่เลยนะ
หวานไปแล้ว อันหนึ่ง
เออ นี่นี่โหพี่น้องสามคนเล่นกันนะเออ พอแล้วพอแล้วอย่าจุ๊บเยอะอย่าจุ๊บเยอะเหม็นน้ำลายเล่นคุยคุยกันก็พอโอ้โอ้อย่าบังสิลูกอย่าบังอย่าบังอย่าบัง เหม็นน้ำลายเนาะเออ
เหม็น
เออคุยกันดีกว่าเอ้ยดูสิคุยกับเจ้ เนอะคุยกับเจ้นะ
เวลาคุย น้ำเหม็นน้ำลายใกล้
อ่า
เวลาคุยจริงน้องจะส่งเสียงด้วยนะ
เหรอคุยว่าไงส่งเสียงว่าไง
แอ
อ่าไหนลองคุยสิ อังคืออังคือ อ่าอังคือเออคุยกันนะ
นี่
เจเจ้นะ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่เดือนครึ่งเหรอ
เดือนครึ่ง เดือนกว่า แอะ
ใช่ไหมเอ๊ะ
แอะ
นี่คุยกันใหญ่เลย
ได้เดือนครึ่งพอดี
อ่า อ่าอ่าอ่ะลุมกันใหญ่เอาเอางง น้องเริ่มเริ่มเบะแล้วนะอ่า
แม่คุยอะไรกันนักหนาเนี่ยรำคาญ
เอาเอา อ่าเอานมให้กินก่อนเอานมให้กิน
คุยอะไร
refresh อารมณ์ก่อนอ่าอ่าเอาผ้าพาดก่อน
ดิเฟสไอวันจูดี
อ่าอ่าอ่าเอาผ้าพาดก่อนนะ
วันทูดีแป๊บมาส่งแล้วค่ะ
อ่าดูดิสองคนเนี่ยได้แล้วแกร็บมาส่งครับแกร็บแกร็บมาแกร็บมา
ก็ตกใจเลยนะ
อืม
แล้วมันเกี่ยวกับเฮียตรงไหนอะ
<laughs> ยังไงนะฮะ นี่กินนะวันหนึ่งวันหนึ่งนะกินเกือบสามสิบออนซ์
มาปั๊มจนนม
เออเกิน
ฮะ
เหี่ยวอะ
มาม้ามาม้าปั๊มผลิตทันไหม ฮะ
ทำเป็นร่องให้
หมอป้าไม่ได้แย่งนะ ป้าไม่ได้แย่งกินนะ
บ้า ปั๊มจนนมเหี่ยวหมดแล้วนม
<laughs>
เกงงเลยเมื่อกี้เอออะไรแอบฟังนิดนึงนะ
อ่า
หยุดกินนมไปนิดนึง
แอบฟัง อ่าอมอมอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยป๊าป๊ามันไม่กินอ่ะ
อมทำไมอ่ะ ฮะนี่อมเล่นเหรออ๋อ
ใช่ใช่
สบายสบายนะเออ
เล่นเนาะ
นี่ เราเนี่ยนะกินเยอะไปหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห โดนต่อยหน้าสามทีติด
<laughs> เราเนี่ยกินนมเยอะไปหรือเปล่าอ่ะฮะเยอะไปไหมเยอะหรือเปล่าบอกมาสิ
แอะ
เยอะใช่ไหมล่ะกิ๊ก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  อืมตอนนี้นะตาหวานมากเมื่อสักเดือนที่แล้วนะตายังแบบไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยลืมเนาะ
ตาลี
อันนี้นะอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยตาเด็กสมบูรณ์มากเลยอ่ะถ้าใครเคยเห็นซีอิ๊วอ่ะนะใครเห็นเคยเห็นซีอิ๊วไหมตาเด็กสมบูรณ์อ่ะที่มันอ้วนๆอ่ะนี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวให้ขึ้นโลโก้เทียบกันนะกับกับเบบี้เกนเดี๋ยวเบบี้เกนขึ้นขึ้น
เชิญตรงนี้ค่ะ
ขึ้นในฉลากเลยดีกว่า <laughs> เอาเบบี้เกนขึ้นฉลากเลยได้ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวดูดิว่าทีมงานทำได้ไหมนะ <laughs> ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวลองน้องอารมณ์เสียคุยดีๆอ่ะ
แอวแววแวว
เอออ่า
ไม่เก็บไม่พอใจใช่ไหม
เออตีหน้าเลยบอก
ตบเลยนะ
ไอ้หมวยไอ้ตีที่ไหนเนี่ยไล่มันกลับห้องไปไล่มันกลับห้อง
ไล่เอามือถือเครื่องนี้กลับบ้านไป
<laughs> อะไร เออโอ้นี่พูดด้วยนะ คุยกันกลางดึกเลยนะ
แว
โอ
ว้
เอลเอลเหรอ
อะไร
เอลเอลเหรอ เอลเอลแมวแมวนะ ตาเลอะเฮ้ยตาเล <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเริ่มจะอารมณ์ไม่ดีแล้วอ่ะก็เป็นการทักทายคุยกันตอนดึกๆนะพี่น้องสามคนนะลุมหัว เขาเรียกอะไรรวมหัวกันนะ เออสุมหัวกันนะอ่ะโอเค bye bye หน่อยค่ะ bye bye อ่าเดี๋ยว
โดนต่อยหน้าหกรอบแล้ว
<laughs> เออยังสนุกกันอยู่นะ <laughs> หน้าตาดี สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
บ๊ายบาย
ะ